ครับ สวัสดีครับ ในช่องของดีเจคำแลน วันนี้ปามาอาเลาะโต๋นนะครับ ตี้วัดฝั่งหมิ่น บริเวณหลังวัดฝั่งหมิ่นนะครับ เปิ้นมีอันกาดมั่วครัวฝั่งหมิ่นนะครับเนาะ อยู่ตี้ตำบลริมกก อำเภอเมือง จังหวัดเจียงฮายนะครับ นี่ตางดีเจคำแลนได้มาแอ่วตางเพจสักกำกั๋นก่อนนะครับเนาะ เพราะบ่ได้มาเมินนะครับนะ เกี่ยวกับยูทูบ <laughs> มันเมินนานลงเตื้อนะครับ เดี๋ยวจะปาเข้าไปแอ่วนะครับ ตี้วัดฝั่งหมิ่นนะครับ วัดฝั่งหมิ่น ตำบลริมกกนะครับเนาะ มาง่ายๆ นะครับ ง่ายๆ คือเข้าตางอันซอยข้างโรงเรียนเทศบาล 7 มานะ เข้าโรงเรียนตางเทศบาล 7 มา เป๋นในซอยข้างวัดฝั่งหมิ่นนะครับ แล้วก็เดินมานะครับ เดินมาก็ได้ เอารถมานะครับเนาะ ใครจะไปต๋ามถนนหนตางเนี่ยครับ น่าจะมีป้ายบอกว่ากาดมั่วครัวฝั่งหมิ่นนะครับ ครับ เฮาเลาะข้างวัดมานี่นะครับ พ่อแม่พี่น้อง ใผไปแอ่วกาดมั่วครัวฝั่งหมิ่นนะครับเนาะ ก็เป๋นมีเลาะประตู๋วัดมานี่ ปามาแอ่วนะครับเนาะ ป้ายเนี่ยนะครับเนาะ สืบฮีตต๋ามฮอยย้อนรอยนะครับ ฝั่งหมิ่น ขอเจิญชวนทุกท่านเที่ยวชมกาดมั่วครัวฝั่งหมิ่นนะครับเนาะ ก็เริ่มตั้งแต่วันตี้ 8 ตี้ 4 นะครับ เมษายนนะครับเนาะ 64 มาละ เปิ้นเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 22 นาฬิกานะครับ เปิดตลาดทุกวันอาทิตย์นะครับ ตี้วัดฝั่งหมิ่น ตำบลริมกกนะครับ เดี๋ยวจะปาไปแอ่วนะครับ มาแล้วนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายโตยตางมานี่นะครับเนาะ เลี้ยวซ้ายโตยมา โอ้ นี่จะเป๋นโรงเรียนสงฆ์ก่อนนะครับเนาะ ปามาแอ่วครับ ในช่องของดีเจคำแลนนะครับเนาะ ในช่องของดีเจคำแลน ชอบกดไลค์กดติดตามเข้ามา ติดตามมาแอ่วกาด กับกาดฝั่งหมิ่นนะครับ กาดมั่วครัวฝั่งหมิ่น โอ้ มีรถเยอะเลยครับ มาละ เดี๋ยวไปผ่อกั๋นนะครับเนาะ ครับ ปามาแอ่วตางเพจแล้วครับเนาะ แอ่วในตรงงานละ ต๋ามมาตรการของอันมาตรการโควิดนะครับ เปิ้นมีจุดหน่วยคัดกรองกั๋นตวยนะครับ ตอนนี้เป๋นเวที เวทีมาแล้วนะครับ แต่คนก็ยังบ่นักเลยนะครับ ปามาแอ่วกั๋นก่อน ปามาแอ่วกั๋นก่อนนะครับ ชมบริเวณกว้างขวางนะครับ ตี้แถวบริเวณ
ทุกร้านทุกบูธ ครับ ส่วนใหญ่เนาะ ส่วนใหญ่ เจ้า มันจะแต่งตั๋วเป๋นไทเขิน
เจ้า พิธีกรก็เขินเหมือนกั๋น
อันนี้ก็เขิน เขินหน้าแข้งที่โลก
เจ้า เขินเท่เลยนะเจ้า
เสื้อก็เขินเท่
เปิ้นนักมาแล้วครับเนาะ
เปิ้นนักมาแล้ว ไทเขินนี่มันเป๋น เปิ้นฮ้องแรกๆ มันเป๋นไทเขิน
เดี๋ยวปาชมสักหน้อยกั๋นก่อนครับเด้อ ในช่องของดีเจคำแลนนะครับ
นะครับ มันมีเปิ้นฮ้องว่ามาจากตำนานก็คือว่าบรรพบุรุษ อันนี้เป๋นเรื่องจริงเนาะ
เป๋นอัน
เจ้า สมัยก่อน
เกี่ยวกับ โอ้ เป๋น
อยู่ใก้ๆ แม่น้ำ แม่น้ำนึ่งนะครับชุมชนนี่ใก้แม่น้ำ
ครัวฝั่งหมิ่น
นะครับ และแม่น้ำเนี่ยปกติน้ำบ้านเฮาจะไหลจาก
ผมจะปาเดินแอ่วกั๋นก่อนนะครับเนาะ ดูบริเวณตี้รอบๆ นะครับ เปิ้นมีงานตังหลังนี่งามนะครับนะ บ้านทรงไทยนะ
เนาะ
ทรงไทยทรงหยังกั๋นงามนะครับ
แล้วก็ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเปิ้นฮ้องว่าคนไทย
เปิ้นงามเหมาะขนาดนัก
แล้วพอดีว่า เปิ้นไปแป๋งเครื่อง
บริเวณจอดรถก็กว้างขวางกั๋นตวยนะครับ
เปิ้นว่าเขิน เครื่องเขิน อ๋อ แล้ว
ครับ ใน
เนี่ย จาวบ้าน
ปากั๋นมาแอ่วกั๋นก่อน
เนี่ย เครื่องเขินเนี่ยมีฝีมือ
รถลาเปิ้นมีตี้จอดเยอะนะครับเนาะ สถานตี้จอดรถกว้างขวาง
โอ้ มีตี้มาตี้ไปตี้มาตี้ดั้งเดิมนะ
เพลงเมืองนะเจ้า
เนาะ ถูกต้องเลยวันนี้นะครับและตี้สำคัญตี้สุด
เมือง ฮ้องเพลงเมือง
ลองไปผ่อเต๊อะ ของกิ๋นเมือง
จะปาเข้าไปแอ่วตางไหนนะครับ
กับป๋าข้าวหลมนะครับ
ครับ เดี๋ยวเฮาจะปาเข้าแอ่วนะครับ ในบริเวณสืบฮีบต๋ามฮอย ย้อนรอยฝั่งหมิ่นนะครับเนาะ มีจุดคัดกรองด้วยนะครับ นี่ จุดคัดกรองนะครับเนาะ จุดคัดกรอง จุดคัดกรองโควิด มาตรการโควิดนะครับเนาะ
อยู่เคียงบ่าเคียง
อุณหภูมิ อุณหพักน้อยนะครับเนี่ย ตาง อสม. บ้านเฮานะครับ
อุ้ยเฮานะครับ จ้วยกั๋นจ้วยกั๋น
ไหนๆ มาแล้วนะครับเนาะ คัดกรองกั๋นหน่อยนะครับ อุณหภูมิ
บ่คิดก้าตั๋วก้าแฮงอย่างสักอย่าง จ้วยกั๋นด้วย
โอ้ อุณหภูมิร่างกายปกตินะครับ
และตี้สำคัญ พอเอาม่วนปุ๊บมันสืบสาน
เดี๋ยวลงจื้อนะครับเนาะ
ต่อไปนี้ก็จะเป๋น
ถ้าเข้าในบริเวณงานนี่เปิ้นหื้อลงในจื้อหมดนะครับเนาะ มีเจลล้างมือกั๋นตวยนะครับเนาะ อสม. ชุมชนฝั่งหมิ่นนะครับเนาะ
ครับ แล้วต่อไปนี้
คัดกรองกั๋นตวย
จะเปิ้ม คนก็จะเริ่มฮู้จักนักขึ้น แล้วเมื่อเรียน
เปิ้นมีขายนักนะครับเนาะ ลูกชิ้น ลูกป๋า ส้มป๋านะครับเนาะ
คือความร่วมมือ
มีต้นไม้ ต้นไม้ราคานะครับเนาะ ใครตี้ชอบบอนนะ มีหมด อันนี้เป๋นลูกชิ้น
อันนี้เป๋นร้านตุ้งนะครับ ถ่ายรูปมาจะออกงดงาม
คนละครึ่งนะครับเนาะ อันนี้เสลียม
โดยเฉพาะพิธีกร
เสลียม สาวผมไทย หน่วยท่อ เปิ้นฮ้องท่อหยังก็ ท่อกล้วยเนาะ
ท่อไข่เจ้า
ท่อไข่นะครับ
เสียม
อ๋อ นะครับเนาะ
อันนี้เสลียมมัน
พร้อมแล้ว
เสลียมมันนะครับ
วันนี้นะครับ
หรือสะเดามัน
สะเดามันนะครับเนาะ เปิ้นใส่ชุดเมืองพื้นเมืองงามดีเนาะ
มีสองชุดคือ
ครับผม อันนี้ครับ มันมีชุดจำหน่ายหื้อตวยนะครับ
18 อำเภอ อันนี้สุดยอดขนาดไหน
เดี๋ยวปาไปชมกั๋นก่อน
แสดงของคณะแม่บ้าน บ้านฝั่งหมิ่นครับ เชิญครับ
เปิ้นมีก๋านแสดงตวยนะครับ มีประกวดร้องเพลงตวยเนาะ มาแอ่วได้ครับทุกวันอาทิตย์นะครับเนาะ ทุกวันอาทิตย์ ตั้งแต่กี่โมงอะ 9 โมงนะครับเนาะ 9 โมงถึง 22 นาฬิกานะครับเนาะ 9 โมงถึง 22 นาฬิกา นี่ ข้าวขวบเนี่ยครับ พอเนี่ย พอเปิ้นปิ้งข้าวขวบนี่ก่อน <laughs> นะครับ ข้าวขวบ ใจ๊ไฟทำให้บ่ดีเนาะ แฮงแต๊ก็บ่ได้กั๋นแหละ
แฮงแล้วมันก็จะไหม้
<laughs> แฮงแต๊ก็ไหม้นะครับเนาะ
ใช่
นี่แหละข้าวขวบนะครับเนาะ บ่แปงครับเนาะ ถุงเต้าใดครับเนี่ย
ถุง 20 บาทเจ้า
ถุง 20 บาทนะ โอ้ นะครับ หากิ๋นยากเหมือนกั๋น ข้าวขวบหน้าหนาวนะ มันตึงลำนะ นี่แหละเปิ้นปิ้งข้าวขวบแล้วครับ เดี๋ยวขอเปิ้นปิ้งกั๋นก่อน โอ้ ขี้เถ้าขึ้นมาละ <laughs> เออ เนี่ยครับ นี่ไปแอ่วชมหลายๆ ตี้นะครับ กับข้าวกับป๋านะครับเนาะ กับข้าวกับป๋านะครับเนาะ เยอะเลยนะครับเนาะ เยอะเลยเลย มาแอ่วได้นะครับ ปาลูกมาหลานมาแอ่วได้นะครับเนาะ ปลอดโควิดกั๋นตวยนะครับเนาะ เปิ้นมีมาตรก๋านป้องกั๋น ก๋านคัดกรองกั๋นตวยนะครับ เอากับข้าวกับป๋า แต่เปิ้นมีมาตรก๋านป้องกั๋นตวยหมดนะครับ นี่เปิ้นมีอันคล้ายเป๋นพลาสติกกระจกนะครับนะ กระจกคล้ายๆ แบบกระจกนะ ป้องกั๋นก๋านสัมผัสกั๋นตวยนะครับ เปิ้นได้อยู่ระยะห่างกั๋นตวยนะครับเนาะ กับข้าวกับป๋ามีนักนะครับ ร้านนี้ส้มตำนะครับ กับข้าวกับป๋ากับเหมือง น้ำเงี้ยวนะครับ น้ำเงี้ยว น้ำยากะทิ ข้าวซอย มีปลาเลอะนะครับเนาะ ก๋านไปขายเปิ้นนักนะ <laughs> ปลาหมึกนะครับเนาะ แสงล่าปลาเผานะครับ เออ นะครับ ปะมาแอ่วได้นะครับเนาะ ทุกวันอาทิตย์นะครับ ทุกวันอาทิตย์เปิ้นจะมาปะกั๋นตี้นี่ ตี้ลานหลังวัดฝั่งหมิ่นนะครับ กับข้าวเมืองๆ จิ๊นนึ่งยำไส้ตันนะครับนะ แก๋งอ่อมนะครับ เนี่ยพอได้ มาแอ่วชมได้นะครับเนาะ มาบ่ซื้อบ่หา มาแอ่วกั๋นก็ได้นี่ ยำไส้ตัน เดี๋ยวจะแวะซื้อก่อนเด้อ สักกำก่อน <laughs> อันนี้อาหารพื้นเมืองนะครับเนาะ แก๋งหยังก็แม่นี่ แก๋งหน่อก็นี่
แก๋งตูนเจ้า
เนาะ เออ แก๋งตูนแหละ เออ กับมะหนุน แอ๊บป๋านะครับ มีปลาเลอะนะครับ มาแอ่วได้นะครับ ทุกวันอาทิตย์เนาะ ตั้งแต่ 9 โมงเถิงกี่ทุ่มนะ เถิง 2 ทุ่มนะ เออ 9 โมงเถิง 2 ทุ่มนะครับ กับข้าวกับป๋าปลาเลอะ ของกิ๋นนะครับเนาะ ใผตี้เซาะหากิ๋นยากๆ นะครับ มาผ่อได้นะครับเนาะ ข้าวหลาม ใผบ่ได้กิ๋นก็กิ๋นนะครับเนาะ ไข่นะครับเนาะ ข้าวเกรียบปากหม้อ กับข้าวกับป๋า น้ำพริกผักนึ่ง มีปลาเลอะ มารวมอยู่ตี้อันหลังวัดฝั่งหมิ่นเนี่ย <laughs> มันจะมีกาเสื้อผ้าด้วยนะ พอเนาะ เสื้อผ้าด้วยนะครับ กับของใจ๊นะครับ เป๋นเสื้อนะครับ เป๋นเสื้อ เป๋นอะหยังนะครับ นี่เป๋นก๋านแสดงของกลุ่มแม่บ้านนะครับ ฝั่งหมิ่นนะครับเนาะ ก๋านกะมาหำน้อยนะครับเนาะ กับข้าวกับป๋านะครับเนาะ ยำไก่คั่วแก๋งฮังเล เสลียมน้ำพริกนะครับ ก็ของกิ๋นหลายอย่างนะครับเนาะ อันนี้เป๋นโซดาน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งก็มี ยังหื้อชุ่มคอชุ่มใจ๋นะ <laughs> นี่ผลไม้นะครับนะ มีผลไม้ มะขามนะครับเนาะ มะลิวัลย์ ขนมจีบนะครับเนาะ นี่จิ๊นนึ่งน้ำพริกข่าก็นี่นะ <laughs> นะครับเนาะ นี่ของโกนงเนี่ยนะครับ มีเลยนะครับ เนี่ยของโกนงนะครับเนาะ <laughs> ตำส้มนะครับ เนี่ยบ่ใจ้นะ น่าจะเป๋นนั่นครัวคุณย่านะครับ ครัวคุณย่าเปิ้นมีนะครับเนาะ มาพ่องบ่มาพ่องนะครับเนาะ ปามากั๋นมาแอ่วได้นะครับ ทุกวันอาทิตย์เนาะ ทุกวันอาทิตย์ตี้วัดฝั่งหมิ่นนะครับเนาะ ตำบลริมกก อำเภอเมือง จังหวัดเจียงฮายนะครับ มีเป๋นตลาดนะครับนะ กาดมัวครัวฝั่งหมิ่นนะครับ ข้าวควบนะครับเนี่ย มาตะกี้โพดมานี่ละ ปาเดินแอ่วผมก่อน <laughs> ก่ำลังคั่ว อันนี้ข้าวแคบเนาะ ตะกี้ข้าวควบก้า เออ ตะกี้ข้าวแคบเนาะ เออ บ่ใจ้ข้าวควบสักกำ <laughs> เดี๋ยวปาแอ่วกั๋นก่อนนะครับเนาะ เปิ้นม่วนเปิ้นงันกั๋นนะครับเนาะ มาแอ่วได้นะครับ ตอนนี้เปิดได้ 2 อาทิตย์ละ 2 อาทิตย์ละ ปาแอ่วกั๋นก่อนเน่อ ครับ ในช่องของดีเจคำแลนนะครับ
ย้อนว่าอยู่ก๋างดงดำ ซ้ำวัดเป๋นถ้ำก๋างป่า
เมี่ยงคำด้วยนะครับ
เจ้าน้อยหลายเผ่า บนป่าเขตแม่ฟ้าหลวง อำเภอ มีตังพระธาตุดอยตุงอยู่บนดอยสูง
นี่เป๋นก๋านแสดงนะครับเนาะ
ตำนานแม่เจ้าแต่เดิมหองามเลิศเลอวิเศษ
มาแอ่วกั๋นนะครับ ก็จะมีโต๊ะหื้อนั่งด้วยนะครับเนาะ โต๊ะหื้อนั่งด้วยนะครับ
ประเทศเป๋นเขตพม่า กับไทย ไหว้พระตี้วัดดอยเวาแล้วไปผ่อเขาตี้ละอ่อนหาย ถ้ำหลวงจื้อเสียงลือไปตี้ดอยนางนอนต๋ามข่าว อู้เถิงอำเภอเจียงแสนเป๋นเขตแดนเวียงเก่า มีคนหลากหลาย ชนเผ่าพม่าไทยลาว เผ่าพันธุ์น้ำสายมาจุน้ำโขงเป๋นดอนเป๋นโฮงเป๋นสัน ฮ้องว่าสามเหลี่ยมทองคำ ผ่อแล้วงดงามเสียงอย่าง
ชมวิวทัศน์เปิ้นสวยงามมากขนาดนะครับเด้อ ผ่อวิวทัศน์นะครับเนาะ ก๋านมองของเห็น
งดงามอำเภอเจียงของ นั่งเฮือลอยล่องข้ามฝั่งผ้าทอจื้อเสียง ลือลั่นงดงามสีสัน น้ำไปผ่อเปิ้นจับป๋าบึกตั๋วใหญ่เสียงตึกของแต๊นา รับรองม่วนนัก เจิญมาไปทัศนาครัวใหม่ ต่อสิ่งคุณครูจุลิน คู่ของแผ่นดินยิ่งใหญ่ จื้อนามหาโกฏ ไปไขว้อยู่ตี้ดอยหลวงบ้านเฮา น้ำของตี้เมืองเวียงแก่นเป๋นเขตพรมแดนกับสันเขา ผาตั้งงามดีเลิงเล่า มาโอเจื้อเขาลำห้อง ลงมาอำเภอขุนตาล เขตอุทยานพักผ่อนพญาพิทักษ์ ต๋ามน้ำแต่ก่อนเป๋นตี้พักผ่อนชมวิว เลยมาตี้อำเภอเทิง จะปาไปเลิงบ่หื้ออิ่มหิว ขึ้นภูชี้ฟ้าไปผ่อวิวลมเย็นปั๊ดปิวแหมต่อ ในเขตพญาเม็งรายตั้งจื้อเมือง
ครับ ไปแอ่วกั๋นก่อนนะครับ เด้อ ผ่อกั๋นไปตวยนะครับเนาะ เป๋นซุ้มนะครับ เป๋นซุ้ม เป๋นซุ้มนะครับ สายข้องแมท อ้อยนะครับเนี่ย อ้อยนี่บ่ใค่หันแล้วนะ อ้อยนะ บ่ใค่หันนะ อ้อยนะ อ้อยป้องนี่บ่ใค่หันนะเนาะ เมินนานละหันนะ อ้อยป้องว่ะ <laughs> อ้อยขวัญ ขวัญอ้อยเนาะ บ่ท้องเนาะ ครับ เออ ขวัญอ้อยนะครับ นะครับ พื้นเมืองนะครับเนาะ เป๋นน้ำเผิ้งนะครับเนาะ อันนี้เป๋นน้ำเผิ้งแต๊ๆ นะครับเนาะ กั๋นตะกร้านะครับ สายยายกุ้ยนะครับนี่ งามนะครับ เปิ้นทำมาจำหน่ายนะครับเนาะ มีตี้ร้านประดิษฐ์สิ่งเหลือใจ๊นะครับ เรือนของป้อบุญช่วยนะครับ เออ พอนี่สั่งเปิ้นได้นะครับ นี่จะลงมาหน้าจอไปนี่ ครับ เสื้อผ้านะครับเนาะ ข้าวแต๋นนะครับนะ ข้าวแต๋นกั๋นนัก ข้าวแต๋น อันนี้เจิญชุมชนแม่บ้านฝั่งหมิ่นนะครับ เปิ้นเนี่ยข้าวแต๋นนะครับเนาะ ข้าวแต๋นมีคนละครึ่งกั๋นตวยนะครับเนาะ กับข้าวกับป๋า แก๋งโฮะ ไก่ใต้น้ำ แก๋งหน่อนะครับเนาะ ไก่สมุนไพร ข้าวเกรียบ เปิ้นมีมาตรก๋านป้องกั๋นนะครับเนาะ เข้ามานี่เขาจะมีจุดคัดกรองหมดนะครับ บ่ต้องกั๋วนะครับ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เขาเว้นระยะห่างกั๋นนะครับเนาะ เป๋นก๋านแสดงของหลายตี้กั๋นตวยนะครับ ไหนได้มาแล้วครับเนาะ ซื้อป๋านิลทอดของเปิ้นนี่นะครับ นี่เหมาะนะครับเนาะ <laughs> นี่แอ๊บป๋าเนาะ อ๋อ เนี่ย บ่แปงนะครับเนาะ 20 บาทนะครับ น้ำพริกอะหยังนะ
ใครสนใจอยาก
น้ำพริกห้า เออ น้ำพริกมะกอกก็มีเนาะ นะครับ นะครับ นะ นี่เนาะ เอาน้ำพริกมะกอกสักหน้อยเนาะครับเนาะ เป๋นน้ำพริกอ่องนะครับเนาะ เป๋นน้ำพริกอ่อง นี่ยำหยังครับแม่ ผักเหือกกะนี่ ผักเหือกนะครับเนาะ อันนี้ต้มเปยไส้ตันแหละ แก๋งอ่อมนะครับ มีหมดนะครับเนาะ โอ้ นะครับ เนี่ยผมมาแวะซื้อจิ๊นนึ่งนะครับเนาะ จิ๊นนึ่งตี้อันมีนะครับ
เจ็ดคนเจ็ดท่าน
น้ำเงี้ยวนะครับ ข้าวซอยไก่เป๋นหม้อ เป๋นหม้อเลยนะครับ นี่ น้ำยากะทินี่ บ่แปงนะครับเนาะ 35 นะครับ ซอยไก่ก็ 35 น้ำเงี้ยวก็ 35 แต่เครื่องเคียงนี่เปิ้นเพียบพร้อมหมดอะ ข้าวหมู แคบหมู ผักกินหลายอย่างนะครับเนาะ มาแอ่วได้นะครับ แต่กาดบ้านฝั่งหมิ่น
นักร้องประกวดมาพร้อมหรือยังครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้วนะครับ
เปิ้นมีทุกวันอาทิตย์นะครับ ทุกวันอาทิตย์ ตั้งแต่ 9 โมงเป๋นต้นไปเนอะ
100 คะแนนนะครับ ขอทวนอีกครั้ง
อันนี้นะ น่าจะเป๋นก๋านประกวดร้องเพลงนะครับ
เนื้อร้อง 20 คะแนน
เจ้า
ความถูกต้องของจังหวะทำนอง 20 คะแนน
เจ้า
ความไพเราะและคุณภาพเสียง 20 คะแนน
ชมบรรยากาศไปรอบๆ นะครับ เนี่ย เปิ้นมีซุ้มงามนะครับ
แล้วก็ลีลาก๋านแสดงออกตี้สอดคล้องกับเพลงเจ้า 20 คะแนน
รวมเป๋น 100 คะแนน ตอนนี้พร้อมแล้ว นักร้องท่านแรกนะครับ ฟ้าสางที่พะเยานะครับ ปรบมือต้อนรับคุณนะ <laughs> อยู่ไหนนักร้องของหายแซบ กันตพล เขื่อนแก้วครับ
เปิ้นมีสวนตุงงามนะครับเนาะ งามขนาดนักกอดด้วยครับ
ครับ กราบสวัสดีทางด้านคณะกรรมการทั้งสามท่าน ตลอดจนถึงบรรดาแขกผู้มีเกียรตินะครับเนาะ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป๋นงานอู้ซื่อนะครับ เป๋นงานคนเมืองเฮานะครับเนาะ อันนี้นาต้องร้องประกวดก็ขออนุญาตนะครับ ร้องผลงานเพลงกำเมืองเก่าๆ นะครับเนาะ ของพ่อครูบรรเย็น แก้วเสียงทองนะครับ เชิญรับชมและรับฟังนะครับ ฟ้าสางที่พะเยานะครับ
นี่เป๋นก๋านประกวดร้องเพลงนะครับ เพลงคำเมือง แล้วมาแอ่วแบบคนเมืองๆ นะครับ
หอบผ้าคืนเพราะคนเขานาย ออกจากเจียงฮายด้วยความเงียบเหงา
ริมฝั่งนะครับ ติดริมฝั่งแม่น้ำกกนะครับเนาะ อยู่กับฝั่งนะครับ ติดแม่น้ำกก เป๋นสถานตี้เปิ้นสร้าง ตางเทศบาลนครเจียงฮายเปิ้นสร้างมา เป๋นสถานตี้ออกก๋ำลังก๋ายริมน้ำกกนะครับ นี่ มาแอ่วได้นะครับ ทุกวันอาทิตย์ ปะกั๋นตี้นี่ นี่บริเวณมีหนองน้ำนะครับเนาะ มีหนองน้ำด้วย นะ ดูป้อก๊าแม่ขายกั๋นนะครับ ก็ มาแอ่วได้นะครับ กับในช่องของดีเจคำแลนด์ จะไปแอ่วกั๋น ตี้กาดไหนเปิดใหม่ก็จะไปแอ่วหั้นเนาะ
หมาน้อยขึ้นดอยครับ
ก่อนจะปิดคลิปนี้นะครับ เรื่องของในช่องของดีเจคำแลนด์นะครับเนาะ ขอมาแอ่วบรรยากาศนะครับเนาะ ภายในนอกงานหน่อยนะครับ นี่ ผู้คนก็มาแอ่วกั๋นล้นหลามแล้วครับ ตอนนี้นะ เริ่มมาทยอยกั๋นมาละ ตอนนี้เป๋นก๋านประกวดร้องเพลงกั๋นอยู่นะครับเนาะ อันนี้เป๋นเกี่ยวกับจิตรกรรมของละอ่อนนะครับเนาะ เป๋นจิตรกรรมของละอ่อน ตี้จะเข้ามาวาดภาพวาดหยังนะครับ มาระบายสีหยังได้นะครับ
สวัสดีเจ้า น้องจื้อนางสาวพรนภา ศรีพรหม จื้อเล่นว่าน้องบิว ร้านเรือนตะวัน อำเภอเวียงเชียงรุ้ง ส่งเข้าประกวด
โอ้ เจ้า มาจากไก๋เชียงรุ้งก็มานะครับ
น้องจะมาขับร้องเพลงกำเมือง ในบทเพลงที่ชื่อว่า จุหมาน้อยขึ้นดอยเจ้า ขอให้ทุกคนรับชมรับฟังได้เลยเจ้า
นี่ผู้คนล้นหลามนะครับ เพลงนี้จะเปิดบ่นักนะครับเนาะ กั๋วเป๋นลิขสิทธิ์นะครับเนาะ <laughs> เผื่อในช่องของดีเจคำแลนด์นะครับเนาะ ก็ฟังนิดๆ น้อยๆ พอนะ เพลงไหนตัดได้ก็ตัดเด้อ คือฟังเพลินๆ กั๋นสักหน่อยนะครับ กาดมัวครัวฝั่งหมิ่น ย้อนรอยวิถีไทยเขินนะครับเนาะ มันมีซุ้มประตู๋เข้านะครับ น่าจะมีจุดคัดกรองนะครับเนาะ จุดคัดกรองอยู่ในนี้ จุดคัดกรอง มีตี้วัดอุณหภูมิร่างกายเข้ามานะครับ มี อสม. นะครับ เป๋นบรรยากาศแป้นเก็ดงามนะครับ เป๋นวิถีไทยเขิน เปิ้นว่าไทยเขินนะ วิถีไทยเขิน เขินจะได้บ่ฮู้นะ
เสียอกเสียใจ เสียอกเสียใจ เป๋นแต๊เป๋นว่า ใจ๋คนบ่จิตใจ๋นกกา
จ้างฟ้อนบ้านใหม่ แต่มาอยู่ฝั่งหมิ่นวะ
หายใจเริ่มคัดๆ แล้วนะครับ การตัดสินใจ
วันนี้มาคนเดียวนี่
ฟังท่านต่อไป
10 กว่าคนแหละ
นะครับ
อ๋อ ฟังเพลงกำน้อยกำน้อยนะครับเนาะ ฟังนักบ่ได้เหมาะ
คนงามงามต้องงามคู่ความเป็น
อันนี้เป๋นก๋านประกวดร้องเพลงนะครับเนาะ
ต้องฮักศักดิ์ศรีของคุณสตรี ในยามแม่หญิง เพื่อเปลี่ยนสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มั่นคงจริงใจ
จังหวะสนุกสนุกนิดหน่อยนะครับ
ครับ วันนี้เดี๋ยวช่องดีเจคำแลนด์เดี๋ยวสักกำนะครับ เดี๋ยวจะอันปิดเบรกละ ปอละนะครับเนาะ ก็มาแอ่วกั๋นวันนี้
ลืมอ้ายแล้วกา น้องสัญญากั๋นว่า
แขกก่ำลังมาแอ่วกั๋นเยอะแยะนะครับเนาะ
ลืมฮักตี้เกยฝาก
ถ้าจะไปแอ่วฝั่งปู๊นนะครับเนาะ ฝั่งปู๊นก็เป๋นอันร้านก๊านะครับ ร้านก๊านะครับ ร้านก๊าขายกับข้าวกับป๋า มาเซาะซื้อกิ๋นกั๋นนะครับ
ลืมมีดลืมเขียง มาตัดก้อมสิ้นเปียง ลืมองค์เมียง
นี่ช่องของดีเจคำแลนด์ก็ขอหยุดอี้นี่ก่อนนะครับเนาะ ใผมาแอ่วก็มาแอ่วได้นะครับ ตี้หลังวัดฝั่งหมิ่น ตำบลริมกกนะครับ ตำบลริมกก เปิ้นมีทุกวันอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่ 9 โมงนะครับ ถึง 22 นาฬิกานะครับเนาะ แม่นก่อ 2 ทุ่มอีกอะ ประมาณนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องก็มาแอ่วกั๋นได้ หลังอันวัดฝั่งหมิ่น พอดีจะมีป้ายบอกตลอดทางเข้ามานะครับ ว่าตอนนี้จะติดลำน้ำกกนะครับ ติดลำน้ำกกบ้านเฮานะครับเนาะ น้ำกกบ้านเฮาตี้สถานตี้วิ่งนะครับ มาแอ่วกั๋นได้นะครับ ปลอดโควิดแน่นอนครับ เพราะว่าจะมีมาตรการป้องกั๋นครับ จุดคัดกรองของตาง อสม. ของบ้านฝั่งหมิ่นนะครับเนาะ ครับ ขอกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องของดีเจคำแลนด์ครับ วันนี้ปะกั๋นอีกก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ